สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิก คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักความสัมพันธ์เหมือนเดิมนะคะ ประจำวันที่ 1-15 มิถุนายนค่ะ ถ้าชอบตุกรบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ การดูดวงเป็นการดูดวงโดยกว้างนะคะ เพราะฉะนั้นตุกอยากให้ทุกคนนะคะ ใช้วิจารณญาณค่ะ ในการรับชมรับฟัง เรื่องราวที่เปิดออกมาอาจจะสลับกัน อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณหรือเรื่องราวของใครก็ได้นะคะ อะไรที่ดีๆก็เก็บเอาไว้ค่ะ อะไรที่ไม่ดีปล่อยมันไปเนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอดูเรื่องราวของคนโสดค่ะ ขอดูคนโสดชาวธาตุน้ำนะคะ ขอดูเรื่องราวของคนโสดชาวธาตุน้ำค่ะ ไพ่มีชาวราศีธนู ชาวธาตุไฟนะคะ มีไพ่ The Empress มีไพ่ Seven of Pentacles ค่ะ สำหรับไพ่ของชาวธาตุน้ำเนี่ยถ้าคุณเป็นผู้หญิงหมายถึงคุณมีพลังความเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างสูงมากในช่วงนี้ ไพ่ของคุณนะคะเป็นคนที่พยายามที่จะโฟกัสเรื่องที่สำคัญในชีวิตที่สุดก่อน บางคนถ้าคุณเป็นคนชอบทำงานมากๆ ไม่ใช่ว่าคุณไม่อยากมีแฟนนะ อยากมี แต่ว่าคุณมีความรู้สึกว่าคุณ happy ดีแล้ว ชีวิตคุณ happy ดีแล้วตอนนี้เหมือนสำหรับชาวธาตุน้ำเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติคุณหว่านพืชหว่านผลอะไรไว้ หมายถึงคุณรอที่จะเก็บผลกินดอกอะค่ะ บางคนอาจจะลงทุนอะไรไปสักระยะหนึ่ง ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มันกำลังจะได้อะไรแบบกลับคืนมานะคะ ในเรื่องราวของความรักเนี่ย มีแต่เรื่องราวของคนที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากเป็นเพื่อนกับเขา คุณชอบเขานะ อยากมีแฟนเหมือนกันนะ แต่ว่าคุณก็ไม่ได้รู้สึกถึงขนาดแบบ อยากอะไรขนาดนั้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือชาวธาตุน้ำคุณเป็นคนที่ไม่เข้าหาใครด้วยนะคะ ในช่วงนี้ คือไม่ได้คิดอยากจะจีบใครหรืออยากจะชอบใคร อยากให้มีคนเข้ามาหาเรามากกว่า คนที่เขาชอบเราที่เราเป็นตัวเรานะคะ แนวโน้มของคุณเนี่ยไพ่มี4ดาบค่ะ มี8ถ้วย มี The High Priestess มีThe จะเป็นอันนี้จะเป็น7เอ้ยเป็น10ไม้เท้านะคะ คือตุ๊กมองว่าในช่วงเวลานี้ แนวโน้มของคุณนะออกแนวเหมือนกับสำหรับบางคนนะคะ ตุ๊กคิดว่าคุณอาจจะค่อนข้างที่รู้สึกขี้เกียจสักนิดนึงในการที่จะทำอะไรบางอย่าง คืออย่างที่ตุ๊กบอกอะค่ะ เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณไป ลงทุนหรือทำอะไรสักอย่าง แล้วช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่นิ่งๆ ที่คุณอยากจะเห็นอะไรมัน return กลับมานะคะ เหมือนกับในเรื่องของความรักเหมือนกัน บางคนเนี่ยเวลาคบใครทางไกล คุณมีความรู้สึกไม่คาดหวังกับความรักครั้งนี้แล้ว สำหรับบางคนนะคะ คุณมีความรู้สึกแบบว่าฉันไม่อยากจะทำอะไรเลย ฉันอยากจะอยู่เฉยๆนะคะ ขอดูเพิ่มหน่อยค่ะ สำหรับชาวธาตุน้ำเนี่ยออกแนวเหมือนคุณแบบว่าช่วงนี้คุณแบบอยากนอนอยู่เฉยๆ อยากชิลๆนะคะ ไพ่เป็น The Magician ค่ะ มีชาวราศีสิงห์นะคะ มี Strength มีหนึ่งไม้เท้าแล้วก็มี King of Pentacles คุณเหมือนอยากทำอะไรเพื่อตัวเองนะคะ แต่ว่าคุณก็ออกแนวเหมือนกับว่าคิดที่ว่าจะทำ แต่ยังไม่มีโครงการ ยังไม่มีการที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆ ตุ๊กคิดว่าตัวคุณเองพยายามที่จะบิวโครงการใหม่หรือทำอะไรเก่าๆอ่ะ เอ้ย บิวโครงการเก่าๆก่อน ทำให้มันดีก่อน ไพ่ของคุณไม่ค่อยมีในเรื่องราวของความรัก มีแต่เรื่องราวของการหมกมุ่นกับตัวเอง แต่ไม่ได้หมกมุ่นถึงขนาดว่า เอ้ย ฉันจะต้องอยู่อย่างนี้นะ แต่มันเป็นเรื่องราวของคนที่ อยู่กับตัวเองแล้วมันก็มีความสุขดี มันไม่ได้ทุกข์อะไร ไพ่ของคุณออกจะเฉยๆด้วยซ้ำไปนะคะ บทสรุปของคุณ บทสรุปของคุณ มาดูกัน ไพ่บทสรุปของคุณค่ะ มี The Star มีชาวราศีกุมภ์เข้ามาเกี่ยวนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ทั้งหมดไพ่ที่เปิดมา ตุ๊กว่าไพ่กำลังจะสื่อในเรื่องราวของเพื่อนมากกว่านะคะ ใครก็ตามที่เข้ามาหาคุณเหมือนเป็นเพื่อนใหม่ คุณรู้สึกเหมือนเขาคนนั้นเป็นเพื่อนใหม่ หรือใครก็ตามผู้หญิงผู้ชายก็ตาม คุณอยากจะได้คู่ partner ดีๆในการลงทุนหรือในการทำอะไร มากกว่าที่จะเป็นในเรื่องราวของความรัก ชาวธาตุน้ำเนี่ยไม่รู้ช่วงนี้คุณคิดอะไรอยู่นะ แต่ความรู้สึกของคุณเหมือนประมาณว่า คุณไม่ได้ต้องการคนรักที่เอาอกเอาใจ แต่คุณต้องการคนรักที่เหมือนเป็นเพื่อน คนที่อยู่ในยามที่คุณเหงา คนที่ช่วยแก้ปัญหา หรือคนที่ เขาเรียกว่าคนที่คอยสนับสนุนคุณให้ทำในสิ่งที่ดีๆนะคะ ขอดูคำแนะนำหน่อยค่ะสำหรับคนโสด ไพ่เป็น8ดาบค่ะ มีเดท มีชาวราศีพิจิก ชาวธาตุน้ำนะคะ มีไพ่ King of Swords มีไพ่ Six of Pentacles คุณอาจจะเกิดมาเพื่อที่จะเป็นผู้ให้มากกว่าที่จะเป็นผู้รับอะค่ะ หลายๆอย่างสำหรับชาว ไม่ใช่หลายๆอย่างสิ หลายๆครั้งชาวธาตุน้ำมักจะดูเหมือนคนที่เป็นผู้นำในหลายๆเรื่องนะคะ ช่วงเวลานี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากรู้สึกว่าอยากจะเป็นผู้ตามบ้าง อยากจะให้ใครมาเสนออะไรแล้วเราก็ทำตามเขาหรืออะไรแบบนี้ ทำตามความต้องการของคนอื่นบ้างนะคะ แต่ว่ายังไงแล้วอะสภาวะความเป็นผู้นำของชาวธาตุน้ำมันค่อนข้างสูงในช่วงเนี่ยเวลาเนี้ย เพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรก็ตามคุณเลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณทำมันดีแล้ว มันมีความสุขแล้ว ไม่มีแฟนไม่เป็นไร ไม่มีใครเข้ามาไม่เป็นไร คนที่เข้ามาคิดอยากจะเป็นเพื่อนกับเราโอเค ฉันเป็นเพื่อนกับเธอได้นะคะ คือแบบไม่ได้คิดอะไรมากขนาดนั้น ค่อนข้างที่จะเป็นการแพ้ไพ่ของธาตุที่ตุ๊กคิดว่าความรู้สึกคุณค่อนข้างที่จะสมดุลเนี่ย เพราะใบแรกของคุณได้ทำแผนมาเลย มันน่าจะคิดอยากทำอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้เป็นคนที่จะเหวี่ยงวีนไปทางเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือโฟกัสอะไรเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่ว่าโฟกัสในเรื่องของความสุขของตัวเอง อะไรทำแล้วสุขทำ กินอะไรแล้วอร่อยก็คือกิน ไม่ได้ซีเรียสอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดค่ะของคนโสดต่อกันที่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะ ขอดูเรื่องราวของคุณหน่อยค่ะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย ตุ๊กคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากใครบางคน ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะเลิกคุยกับเขานะ แต่ตุ๊กคิดว่าตัวคุณเองน่าจะเป็นในทิศทางที่ว่าคุณเริ่มที่จะปล่อยวางมากขึ้น เปิดโอกาสให้กับตัวเอง มองหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ไม่ได้ฉันแบบถ้าจะพูดจริงๆก็เหมือนกับว่าฉันยังไม่ได้ทิ้งเธอนะ หรือยังไม่ได้ถอดใจจากเธอนะ แต่ฉันแค่มีความรู้สึกว่าสถานการณ์เรามันยืดเยื้อมานานแล้ว ถึงเวลาที่ฉันจะเปิดใจให้กับคนใหม่ๆบ้างนะคะ ประมาณนี้ แนวโน้มของคู่ของคุณ ไพ่เป็น3ดาบค่ะ เป็น2ถ้วย อย่างที่ตุ๊กบอกค่ะ ใครบางคนเปิดใจให้กับคนใหม่ๆที่จะเข้ามา คู่นี้เป็นคู่ที่เขาเรียกว่าเราอยู่ด้วยกันมา เราคุยกันมาเนี่ย เพราะว่าต่างคนต่างไม่มีใครจริงๆ แต่พอถึงช่วงเวลานึงเนี่ยนะมันอาจจะมีใครบางคนที่เริ่มที่จะมีคนเข้ามาหา ก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเราควรที่จะเปิดใจให้กับคนใหม่ๆ เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์กับใครบางคนที่ใช่จริงๆสำหรับเราอะนะคะ ขอดูตัวคุณหน่อยค่ะ ตุ๊กคิดว่าน่าจะเป็นตัวคุณมากกว่านะคะ ที่พยายามที่จะเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆไพ่มีเดชชาวราศีพิจิกค่ะ คุณเป็นคนที่ถ้าพูดง่ายๆก็คือ ฉันไม่ได้เป็นคนที่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆหรอก แต่ถ้าเกิดถึงเวลาฉันเป็นคนที่ยอมรับความจริงมากกว่า อะไรที่ใช่ก็คือใช่ อะไรที่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ คุณจะไม่โกหกตัวเองอะค่ะ คุณจะพยายามที่โอเค มันอยู่แบบนี้มันเป็นไปไม่ได้ บางทีแล้วกับคนที่คุณคุยอยู่นะตอนนี้ ตอนแรกๆคุณอาจจะรู้สึก in love มากๆ เขาคืออย่างนั้น เขาคืออย่างนี้ มีการวางแผน แต่พอคุณคุยไปได้เรื่อยๆอะค่ะ ตุ๊กคิดว่าไม่ใช่เป็นเพราะนิสัยหรือตัวเขานะคะ มันอาจจะเป็น เรื่องราวของวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมหรืออาจจะเป็นทัศนคติอะไรบางอย่าง หรือฐานะที่คุณมีความรู้สึกว่ามันลงรอยกันได้ยาก มันเลยทำให้คุณรู้สึกเริ่มที่จะปล่อยวาง แล้วก็เปิดใจให้กับคนใหม่ๆ รอคนใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ คนคนนี้เหมือนคุณพยายามที่จะลดเขาในสถานะเพื่อน แต่ว่ามันยังไม่ได้สักทีเดียว ส่วนตัวเขาล่ะ ไพ่มีชาวราศีมีนนะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะ ด้วยกันมีแต่เรื่องราวของชาวธาตุน้ำทั้งนั้น ตุ๊กคิดว่าเหมือนเป็นเรื่องราวของคนธาตุเดียวกันกับธาตุเดียวกัน หรืออาจจะหมายเป็นถึงเรื่องราวของตัวคุณเองที่โฟกัสที่ตัวเราเองก็ได้นะ เพราะไพ่มีความรู้สึกว่าตัวเขาเองอะค่ะ เขาไม่ได้มองหาใครคนใหม่แล้ว คนคนนี้อะค่ะ เหมือนกับเขามีความรู้สึกว่าเขาเจอคุณแล้ว แล้วเขาพอคุยกันมานานๆ เขาเริ่มรู้สึกแล้วว่า เฮ้ย คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะ เพราะฉะนั้นน่ะ เขาก็เลยพยายามที่จะไม่คิดอะไรเยอะ แต่ก่อนนะ ตุ๊กว่าคนคนนี้เขาอาจจะคิดอะไรเยอะแยะว่าประมาณว่าคุณกับเขาคงเป็นไปไม่ได้นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เหมือนความคิดมันตกลงไป แล้วเขาเริ่มที่จะโฟกัสกับคุณมากขึ้นนะคะ ขอดูบทสรุปหน่อยค่ะ บทสรุปนะคะ บทสรุปไพ่มีไพ่5เหรียญใช่ไหมมีไพ่5เหรียญ มีไพ่ King of Swords มีไพ่9ถ้วย มีไพ่4ถ้วย น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มันกลับตาลปัตรกัน แต่ก่อนอะคนหนึ่งคอยวิ่งไล่ตาม แต่ตอนนี้อีกคนหนึ่งกลับกลายเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าทำไมเหมือนถูกลืม รู้สึกเหมือนถูกลืมอะรู้สึกเหมือนเฮ้ยเขาไม่ได้สนใจเราเหมือนแต่ก่อน หรือเขาโฟกัสแต่ตัวเขาเองมากเกินไป แต่ไม่ได้หมายความว่า ไม่โฟกัสที่เราแล้วจะตัดนะ ไม่ใช่ แต่แค่รู้สึกน้อยใจและแสดงความน้อยใจออกมาให้เห็นได้ชัด ในเดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนที่คุณได้แบบเห็นความ แสดงความน้อยใจ แสดงความกระตือรือร้นในการอยากพูดอยากคุยกับคุณ อยากเจอคุณ อยากสื่อสารกับคุณอะไรมากขึ้นนะคะ ขอดูคำแนะนำหน่อยค่ะ ไพ่เป็น Judgment ค่ะ เป็น5ถ้วย เป็น The Empress นะคะ ขอดูใบสุดท้ายหน่อยเพื่อขยาย ไพ่ของคุณแต่ก่อนน่ะ คุณเคยรู้สึกว่าคนคนนี้ คุณรู้สึกผูกพันกับเขา เราอาจจะเป็น คู่รักกันแต่ชาติปางก่อนหรืออะไรแบบนี้ในความรู้สึกของคุณ แต่ว่าณตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่า คุณเริ่มที่จะรู้สึกว่าตัวคุณเองอะ ไม่ได้คิดผิดนะ แต่รู้สึกว่ามันไม่ใช่แหละ ไพ่บอกว่าตัวคุณเองเลือกในสิ่งที่ตัวคุณเองชอบได้ ก่อนหน้านี้คนเรามันล้มลุกคลุกคลานมาตลอด ตัวคุณเองอะลุกได้เสมอ คุณเหมือนคนที่ เหมือนต่อให้จะล้มยังไงอะคุณก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะสู้ต่อไปได้ เป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจ เป็นผู้ชายที่มีความมั่นใจนะคะ คือตัวคุณไม่จำเป็นต้องพึ่งใครก็ได้อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นกับคนคนนี้ ตุ๊กมีความรู้สึกว่าอยู่ที่คุณเลือกนะคะ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าเขาคู่ควรกับเรา คุณจะยังเก็บเขาเอาไว้อยู่ก็ได้ แต่ว่าไพ่บอกว่ามันไม่ผิดนะ ที่คุณจะเปิดใจหาคนใหม่ๆ คนที่เขาพร้อมมากกว่าคนคนนี้นะคะอ่ะอันนี้ก็คือทั้งหมดของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ
ต่อกันที่คนที่มีคู่แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูคนที่มีคู่แล้วนะคะ ขอดูเรื่องราวของคุณนะคะชาวธาตุน้ำคนที่มีคู่แล้ว ไพ่มีชาวราศีเมษนะคะมีชาวราศีกรกฎค่ะชาวธาตุไฟชาวธาตุน้ำนะคะมีไพ่3ถ้วยก็ยังคงเป็นชาวธาตุน้ำอยู่นะคะมีไพ่ The Fool แล้วก็มีไพ่ Queen of Pentacles เป็นความรักที่มีอิสระกันมากขึ้นสำหรับบางคู่ถ้าคุณคบกับชาวต่างชาติต่างภาษามีเรื่องราวของความห่างไกลเหินห่างในเรื่องของการเดินทางหรือการเจอกัน ไพ่ของคุณไม่ค่อยได้จะแยแสอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ไพ่มันมีความรู้สึกเหมือนคนที่เป็นเพื่อนกันมากกว่าเราคุยกันได้เราโอเคนะเราไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันแต่ว่าแค่มีความห่างเหินอะไรบางอย่างตุ๊กมีความรู้สึกว่าสำหรับชาวธาตุน้ำเองคุณแค่ไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะต้องตัดสินใจทำอะไรกับความสัมพันธ์นะคะแต่แค่อยู่กับมันไปตรงนี้แค่นั้นเรารู้สึกกับโอเคกับมันนะคะอะไรที่เราทำแล้วเรามีความสุขอะเราก็จะทำอะแล้วคุณก็รู้สึกอิสระดีนะคะ แนวโน้มของคุณนะคะไพ่เป็นไพ่ King of Swords ค่ะเป็นไพ่10เหรียญ เป็นไพ่4ดาบ คนมีคู่บางคนที่ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยตุ๊กคิดว่าคุณไม่ได้มองการไกลในเรื่องของครอบครัวมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ก่อนคุณเคยตัดสินใจว่าคุณอยากจะมีครอบครัวอยากจะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เหมือนกับโชคของคุณมีเรื่องราวดีๆอื่นๆน่ะมันเข้ามามันเลยทำให้คุณโฟกัสกับเรื่องอื่นมากกว่าแต่สำหรับคนที่เป็นครอบครัวอยู่แล้วอะค่ะหมายถึงครอบครัวเนี่ยถามว่ามันมีความสุขดีอยู่ไหมตุ๊กก็มองว่ายังคงมีความสุขดีอยู่นะคะอย่างที่ตุ๊กบอกอะค่ะในช่วงเวลา15 วันอะมันไม่ได้มีอะไรที่เข้ามาให้คุณตัดสินใจแบบที่จะต้องทำเดี๋ยวนั้นปัจจุบันทันด่วนคือไม่ใช่แต่มันเป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับว่ามันมีบางอย่างนะที่เข้ามาแต่ว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เรามีความรู้สึกว่าเราจะเก็บเอาไว้ก็ได้หรือเราจะปล่อยผ่านมันไปก็ได้นะคะ ขอดูตัวคุณหน่อยค่ะ มันมีเรื่องราวบางอย่างที่เข้ามาในความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณทั้งเก็บมันเอาไว้แล้วก็ไม่เก็บมันเอาไว้นะคะแต่ไพ่บอกว่าบางทีแล้วเนี่ยการที่มันไม่มีปัญหาอะไรเลยในความสัมพันธ์มันเลยทำให้เราสงสัยว่าทุกๆวันนี้เราทำอะไรขาดตกบกพร่องไปหรือเปล่านะคะแต่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรหรอกที่เราทำแล้วขาดตกบกพร่องไพ่7เหรียญกำลังบอกว่า คือจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีอะไรเลยนะไอ้7ถ้วยเนี่ยแต่คุณพยายามคิดว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรสิที่มันไม่ดีใช่ไหมเขาอยากจะบอกอะไรเราไหมทำไมเขาเงียบๆไปหรืออะไรแบบนี้ในความรู้สึกของเราแต่จริงๆความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำนะคะช่วงวันที่1ถึง15ตุ๊กบอกเลยว่ามันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับพวกคุณค่ะ ไพ่มีแฮงแมนค่ะ อันนี้เป็นไพ่ของตัวเขานะคะ1เหรียญ อันนี้เขาเรียกว่าการให้อภัยนะคะ บางทีคุณอาจจะเจอกับใครบางคนที่หรือคุยกับคบกับใครบางคนอยู่ หรือแต่งงานกับใครบางคนไปแล้ว ซึ่งณช่วงเวลานี้เวลาที่มีปัญหาเกิดขึ้นมาหรืออะไรก็ตาม หรือเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆเขาจะปล่อยผ่านมันไปได้อย่างรวดเร็ว ไม่ได้สนใจ ไม่ได้ใส่ใจ แล้วก็ไม่ได้เก็บเอามาพูด เก็บเอามาคิดนะคะ ความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าต่อให้คุณทำผิดอะไร เขาก็สามารถที่จะให้โอกาสคุณได้อะค่ะ เขาจะไม่แบบว่าจะไม่เจ้าคิดเจ้าแค้น จะไม่เก็บมาคิดหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ตัวคุณเองกลับรู้สึกว่าการที่เขาไม่พูดเลยเนี่ย มันหมายถึงเขาไม่พอใจหรือเปล่า แต่จริงๆเปล่านะ เขาไม่ได้ไม่พอใจนะ เขาโอเคกับมันค่ะ ขอดูบทสรุปหน่อยนะคะ ไพ่เป็น Queen of Wands ค่ะ เป็น7ดาบ เป็น Queen of Cups บางทีเราก็แค่รู้สึกว่าเรากลัวนะคะ ไพ่ของคุณน่ะจะมีความรู้สึกว่าคุณกลัวว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันถูกแล้วหรือเปล่า มันดีแล้วหรือเปล่า มันใช่แล้วใช่ไหม หรือว่าเราทำอะไรที่มันเห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่า ทำให้คู่ของเราเขาไม่กล้าพูด จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรค่ะ คู่ของคุณกับคู่ของเขาเนี่ย เขาเรียกว่าความคิดเราอะในบางครั้งมันอาจจะไม่ได้ตรงกันในช่วงเวลานี้ แต่หลายๆความคิดมันเป็นความคิดที่เคารพซึ่งกันและกันนะคะ ตุ๊กขอดู คำแนะนำหน่อยค่ะ ไพ่เป็นเดทค่ะ มีชาวราศีพิจิกธาตุน้ำนะคะ มีไพ่6ดาบ มีไพ่6ถ้วย แล้วก็มีไพ่ Knight of Cups ค่ะ บางทีแล้วเนี่ยความหวังดีมันก็มาในรูปแบบหลายๆอย่างนะคะ อาจจะไม่ได้มาถึงการคำพูดการกระทำ แต่อาจจะมาเป็นสิ่งของ หรือการแสดงออกอะไรบางอย่างที่เราอาจจะรู้สึกไม่ค่อยได้ชินตา ตุ๊กจะบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ ช่วง 15 วันนี้มันคงยังไม่เกิดอะไรหรอก เราไม่ต้องไปสงสัยในตัวมันนะคะ ว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรบางอย่างหรือเปล่า แบบว่าการที่เขาทำดีมากๆ ไม่ใส่ใจ ไม่โกรธเรา ไม่โทษเรา ไม่งอนเราเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเขาเริ่มเบื่อเราแล้วใช่ไหม จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ ไพ่กำลังจะบอกว่าเขาไม่ได้เบื่อ ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอก บางทีความเคยชินหรือเราเริ่มเข้ากันได้เนี่ย การที่มีเรื่องอะไรดีๆแบบนี้เข้ามาซึ่ง เขาเรียกว่าความเงียบที่ดีอ่ะมันก็อาจจะดีกับตัวคุณและตัวเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณอยากให้คุณมองอะค่ะ เป็นข้อดีเข้าไว้นะคะ จริงๆไพ่ของคนกองนี้ไม่ค่อยได้มีอะไรมากนะคะ ไม่ได้มีเรื่องการตัดสินใจ ไม่ได้มีเหตุการณ์ที่น่าระวัง แต่ว่ามันเป็นไพ่ของคนที่มีความอิสระต่อความสัมพันธ์ จะคิดอะไร จะทำอะไร ไม่ต้องบอก ไม่ต้องเตือน ไม่ต้องพูด ไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำไปได้เลย โดยที่ไม่ได้แบบทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเดือดร้อนหรือรู้สึกไม่พอใจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดนะคะของชาวธาตุน้ำค่ะ